สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้มีเงิบ หมอทศพรโต้กลับแก้วสรรอดีตแนวร่วมกปปส ลั่น มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นของทุกคน ไม่ใช่ของศิษย์กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง สืบเนื่องจากกรณีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายแก้วสรร อติโพ อดีตรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในฐานะศิษย์เก่ารุ่นที่ สิบสอง และศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แถลงข่าวเห็นด้วย ที่มหาวิทยาลัยไม่อนุญาต ให้ใช้สถานที่จัดชุมนุม ในวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้ โดยเตรียมยื่นหนังสือถึงอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในวันอังคารที่ สิบห้า กันยายน ที่ตึกโดม มธ.ท่าพระจันทร์ โดยนายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์ อดีตผู้สมัครสสแพร่พรรคไทยรักษาชาติได้กล่าวว่า ตนก็เป็นเจ้าของธรรมศาสตร์คนหนึ่ง เพราะธรรมศาสตร์เป็นของประชาชนทุกคน ตนเคารพในความเห็นของนายแก้วสรรอติโพ แต่ธรรมศาสตร์ไม่ใช่ของศิษย์เก่ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ข้อเสนอห้าข้อของกลุ่มนายแก้วสรรเป็นการอ้างความชอบธรรม ในการเรียกร้องไม่ให้ใช้สถานที่ ไม่ว่าจะเป็นศิษย์เก่าหรือผู้บริหารก็ไม่สามารถต้านทานกระแสประชาชนได้ นี่เป็นเรื่องของประชาชนที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ความรุนแรงหากจะเกิดขึ้น อยู่ที่ทหารตำรวจ ตอนนี้เด็กออกมาแล้ว ทั้งประถมมัธยมนักศึกษา ซึ่งส่วนตัวเชื่อว่าไม่มีความรุนแรง เพราะชัดเจนในข้อเรียกร้อง มีท่าทีใช้สันติมาตลอด แต่เกรงมือที่สามสร้างสถานการณ์ เพื่อเป็นข้ออ้างจัดการประชาชน ขออย่าทำ ยุคนี้ไม่เหมือนเดือนตุลาที่ต้องรออำนาจ หนังสือพิมพ์ฉบับวันรุ่งขึ้น แต่มีมือถือให้ดู ต้นปี สี่เก้า มีการยึดอำนาจ ทำประเทศพัง ปี ห้าเจ็ด รัฐประหารประเทศก็พัง ตอนนี้ประเทศพังอยู่แล้ว ถ้าออกมายึดอำนาจอีก ราพนาศูนย์แน่นอน นายแพทย์ทศพรกล่าวแล้วว่า ในประวัติศาสตร์เดือนตุลาก็มีการล็อกประตูมหาวิทยาลัยหลายแห่งอย่างไรก็ตาม มหาวิทยาลัยควรเป็นพื้นที่ปลอดภัย ซึ่งตำรวจควรจะมาดูแล โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นที่สาธารณะสร้างด้วยเงินภาษีประชาชน คุณเป็นเจ้าของหรือไง จึงออกมาขัดขวาง บักควายเอ๋ย มันบอกมันรักชาติ ชาติของมันคนเดียวมั้ง ยังไม่ตายดูยังไงก็เหมือนซากศพ ไอ้พวกอัปมงคลของชาติ โง่จนให้กำนันเก๊หลอกยังกล้าออกมาต่อต้านอีกหรือ ไม่น่าเชื่อว่าสถาบันการศึกษาไทยจะมีคนที่เป็นแบบนี้เยอะมากๆ ไอ้สลิ่มมันจะทำทุกอย่างเพื่อให้ความถูกต้องหายไป ไม่ละอายปากเลยจริงๆ กรรมกำลังจะตามสนองพวกมันแล้วยังไงครับ ลูกพี่มันใกล้จะตายมันก็เลยออกมาดิ้นไง แผ่นดินนี้เป็นของประชาชน เก่งกับเด็กไม่เก่งกับคนอื่นบ้างล่ะ ไอ้พวกที่ได้รับผลประโยชน์จากรัฐธรรมนูญโจรชุดนี้ต้องออกมาขวางตลอด มันอ้างรักชาติ เด็กเรียกร้องประชาธิปไตย คุณขัดขวางรักชาติอะไรของมันวะ อย่ามาอุปโลกว่าธรรมศาสตร์เป็นของตัวเองนะไอ้แก้วหน้าม้า ตลกว่ะ ให้ไอ้คนกปปสออกมาเสนอหน้าห้ามชุมนุมโถ ไอ้แก้วสรรมันยังเป็นคนอยู่หรือประชาชนลำบากหากินไม่ได้ ไม่มีแดก ไอ้แก้วสรรยังน่าระรื่นรกมาทุกชาติประชาชนคนแก่ชราลำบากมากๆแล้วนะ ไอ้แก้วสรรเอ้ย คนเคยทำผิดมาก่อนก็เป็นอย่างนี้แหละ ขัดขวางแม้กระทั่งเด็ก กลัวพลังของเด็กใช่หรือเปล่าล่ะ พวกที่ออกมาต่อต้านทำประเทศชาติเสียหายกันมาเท่าไหร่แล้วเนี่ย ใช่ เพราะมันเป็นตัวการกปปส.เก่าคนของรัฐบาลเผด็จการมันถึงได้ห่วงเหมือนหมาห่วงก้าง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มันเคยพูดไว้ว่าทหารต้องออกมา ยึดอำนาจและฉีกรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แก้วสรรก็พูดว่าผมไม่เห็นด้วยที่จะให้ใช้ธรรมศาสตร์เป็นฐานทัพในการละเมิดรัฐธรรมนูญ สรุปไม่อยากให้ละเมิด แต่คุณพร้อมจะให้ฉีก งานนี้ซัดยับ แก้วสรรอดีตแนวร่วมกปปส.ต้านม็อบนักศึกษาชุมนุมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ถามกลับทำไมปี ห้าเจ็ด ใช้เป่านกหวีดได้ ด้านแก้วสรรไม่ทนม็อบใหญ่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ระดมศิษย์เก่า แจกกรุ๊ปไลน์ต่อต้านม็อบเผด็จการ จากกรณีที่นายแก้วสรรอติโพอดีตรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อดีตแนวร่วมกปปส.ในฐานะศิษย์เก่า รุ่นที่ สิบสอง และศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้แถลงข่าวเห็นด้วยที่มหาวิทยาลัยไม่อนุญาตให้ใช้สถานที่จัดชุมนุมในวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้ พร้อมกับแจก คิว อาร์ Code เชิญชวนให้เข้ามาร่วมในไลน์กรุ๊ปที่ใช้ชื่อว่า ปิดมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์พอกันทีวีรชน เพื่อเชิญชวนศิษย์เก่าที่ไม่เห็นด้วยกับการชุมนุมในวันที่ สิบเก้า กันยายน ออกมาแสดงพลัง ต่อเรื่องดังกล่าวนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลได้แสดงความคิดเห็นผ่านทางทวิตเตอร์ความว่า อยากให้คุณแก้วสรรช่วยอธิบายการใช้พื้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในการเป่านกหวีดและการชุมนุมของศิษย์เก่ามธ.บางกลุ่มที่นำมาซึ่งการก่อกบฏทำรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ด้วยครับ ถ้าปี ห้าหกห้าเจ็ด ทำได้ผมว่าการชุมนุมในครั้งนี้เรียบร้อยกว่าด้วยซ้ำไปทำไมจะทำไม่ได้ผมคิดว่าศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์บางคนที่ยอมตกเป็นเครื่องมือให้กับโจรกบฏในการทำรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ควรจะสำนึกผิดได้แล้วและควรจะขอขมาต่ออาจารย์ปรีดีและอาจารย์ป่วยด้วยซ้ำครับโดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ห้องประชุมประกอบหุตะสิงห์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่านายแก้วสรรอติโพอดีตรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อดีตแนวร่วมกปปส.ในฐานะศิษย์เก่ารุ่นที่ สิบสอง และศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้แถลงข่าวเห็นด้วยที่มหาวิทยาลัยไม่อนุญาตให้ใช้สถานที่จัดชุมนุมในวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้ โดยนายแก้วสรรได้กล่าวว่าหลังจากนี้จะมีกระบวนการลงชื่อเห็นชอบท้ายร่างหนังสือในนามศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กลุ่มหนึ่งโดยจะเปิดไลน์เฉพาะหลายบัญชีเพื่อร่วมกันลงชื่อคัดค้านซึ่งจะใช้เวลาร่วมลงชื่อจนถึงวันอังคารที่ สิบห้า กันยายน เวลา สิบหกนาฬิกา ก่อนที่จะนำไปยื่นต่อผู้บริหารมหาวิทยาลัยที่ตึกโดม ม.ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ ซึ่งร่างหนังสือจะแพร่ออกไปแต่หากรุ่นน้องของเรายังไม่รู้เรื่องยังยืนกรานรุ่นพี่ที่เห็นว่าไม่ถูกต้องจะมาปรากฏตัวในวันนั้นยื่นหนังสือพร้อมกันต่อที่การบดีโดยจะกราบเรียนเชิญ ศาสตราจารย์พิเศษนรนิติเศรษฐบุตรนายกสภามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยว่ามีคนกลุ่มหนึ่งไม่เห็นด้วยกับน้องๆ คำชี้แจงของร่างหนังสือจะเห็นว่าเราไม่ได้พูดถึงสิ่งที่น้องๆธรรมศาสตร์จะพูดหรือคิดอะไรอย่างไรไม่มีในนั้นเพราะสิ่งที่เราไม่เห็นด้วยไม่ใช่เรื่องสิทธิเสรีภาพในการแสดงความเห็นแต่ไม่เห็นด้วยในการใช้สิทธิชุมนุมโดยมิชอบด้วยรัฐธรรมนูญ เราในฐานะที่มีส่วนได้เสียไม่ได้วิงวอนต่อพี่น้องประชาชนว่าจงทำนู่นทำนี่แต่เราไม่ต้องการเห็นธรรมศาสตร์เป็นฐานทัพของการละเมิดรัฐธรรมนูญจนบ้านเมืองเสียหายได้เราไม่ได้เห็นว่าเขาพูดไม่ถูกไม่ดีผมเชื่อว่ารุ่นพี่ธรรมศาสตร์จะเขียนจดหมายเห็นด้วยกับร่างนี้ เขาอาจจะเห็นด้วยกับเพนกวินก็ได้ แต่เขาค้านวิธีการชุมนุมที่ผิด จะเห็นว่าเราไม่แต่เรื่องความคิด ยืนยันว่าไม่ใช่ประเด็น เราต้องมีหน้าที่อธิบายว่าการชุมนุมของเขาไม่สมควร ให้มอธรรมศาสตร์รับรองอย่างไร โดยในตอนหนึ่งนายแก้วสรรกล่าวว่าเพนกวินและกลุ่มที่จัดการชุมนุมที่ธรรมศาสตร์กำลังใช้สิทธิเกินส่วน เพื่อนๆพี่น้องธรรมศาสตร์ที่เห็นด้วย วันอังคารที่ สิบห้า กันยายน เวลา สิบหกนาฬิกา หน้าตึกโดม ตนบอก อธิการบดีมธ.ว่าช่วยมารับกำลังใจของพวกตน โดยพวกตนจะยึดธรรมศาสตร์คืนจากกลุ่มคนเผด็จการกลุ่มนี้ สำหรับร่างหนังสือนั้นได้แนบมาพร้อมกับ คิว อาร์ Code ไลน์กลุ่มดังกล่าวและสำหรับหนังสือแถลงการนั้นมีเนื้อหาดังนี้ ด้วยฐานะ บรรดาศิษย์เก่าธรรมศาสตร์ ผู้ที่มีรายนามท้ายบันทึกดังกล่าว ได้พร้อมกันเล็งเห็นว่า นักศึกษาแนวร่วมกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมไม่มีทั้งความโปร่งใส ความรับผิดชอบ และความสามารถที่จะจัดชุมนุมโดยสงบ สมตามที่กล่าวอ้างได้ จึงขอเรียนไปยังผู้ที่รับผิดชอบ ได้โปรดพิจารณามีคำสั่งปฏิเสธ คำขอใช้พื้นที่ชุมนุมในมหาวิทยาลัยของนักศึกษากลุ่มนี้ด้วย ตามเหตุผลดังนี้ หนึ่ง เป้าประสงค์กลุ่มนักศึกษาผู้ขอจัดการชุมนุมแถลงยืนยันไว้ชัดเจนว่าจะเปิดชุมนุมนักศึกษาและประชาชนหนึ่งวันหนึ่งคืน จากนั้นจะเดินขบวนไปยังทำเนียบรัฐบาล ตัวเลขโดยประมาณอยู่ที่ สี่หมื่น คนขึ้นไป เพื่อต่อสู้สร้างแผลให้เผด็จการอย่างไม่รู้ลืมและสัญญาว่าพี่น้องจะไม่กลับมือเปล่าอย่างแน่นอน สอง สงบแต่ปาก ขบวนที่จะมารวมและยกไปทำเนียบนี้กลุ่มศิษย์เก่ากลุ่มนี้เห็นว่ามีคุณภาพเป็นมวลชนแห่งความจงเกลียดจงชัง ที่ผ่านการปลุกปั่นมายาวนานในโลกไซเบอร์ ซึ่งเมื่อออกจากทวิตเตอร์มารวมตัวกันจริงๆบนท้องถนนแล้ว ก็ยิ่งจะก้าวร้าว ราวกับเรดการ์ดจนยากที่จะเชื่อหรือหวังในความสงบและการเจรจากันเช่นวิถีทางประชาธิปไตยได้ สาม สุ่มเสี่ยงสูงสุดสำหรับความสามารถและความรับผิดชอบนั้นก็มองไม่เห็นเลยว่า นักศึกษากลุ่มนี้จะมีความสามารถในการนำ ควบคุม จัดการ คุ้มครอง ผู้ชุมนุมได้อย่างไร เห็นมีแต่ความสามารถทางวาทกรรมเท่านั้น คำกล่าวที่ว่าจะชุมนุมโดยสงบจึงเป็นเรื่องเกินศักยภาพทั้งสิ้น ยิ่งวางแผนว่าจะเทม็อบ สี่หมื่น คนใส่ทำเนียบรัฐบาลด้วยแล้ว ก็ยิ่งน่าห่วงว่าจะได้เห็นร่างวีรชนต้องจากไปอีกหลายคนเหมือนคราวที่ เทม็อบ พฤษภาธมิฬอีก สี่ ไว้วางใจไม่ได้ ท้ายที่สุดกลุ่มศิษย์เก่าเห็นว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่นักศึกษากลุ่มนี้จะมีการนำและการจัดการโดยอิสระลำพังกลุ่มตนเองได้ แทนที่นักศึกษาและคนพวกนี้จะกล้าประกาศรวมตัวให้ปรากฏเป็นแนวร่วมต่อต้านเผด็จการที่โปร่งใสชัดเจน ชัดทั้งการนำและอิสระทางการเมืองตลอดจนที่มาของค่าใช้จ่ายและจุดแห่งชัยชนะที่ต้องการ พวกเขากลับดันให้เด็กนักศึกษาของเราไม่กี่คนมาออกหน้าความลับๆล่อๆเช่นนี้เป็นไปแล้ว และเป็นไปได้ก็ด้วยเหตุที่กฎหมายชุมนุมสาธารณะได้ยกเว้นไว้ไม่ให้นำมาตรการตรวจสอบมาใช้กับการชุมนุมในสถานศึกษาจนเปิดช่องให้มีการวางแผนเลี่ยงกฎหมายโดยขอจัดชุมนุมในมหาวิทยาลัย ซ่องสุมกำลังก่อนแล้วยกขบวนออกไปอาละวาดนอกมหาวิทยาลัยต่อไป ห้า ธรรมศาสตร์มีส่วนร่วมด้วยไม่ได้ด้วยเหตุผลที่กล่าวมา ศิษย์เก่าท้ายบันทึกดังกล่าวจึงเห็นว่าคำขอจัดชุมนุมครั้งนี้ไม่สุจริต ไม่โปร่งใส ไม่มีความสามารถและความรับผิดชอบที่ต่ำกว่ามาตรฐานประชาธิปไตย จนไม่อาจรับรองให้ชุมนุมโดยอิสระในสถานศึกษาได้ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ไอ้แก้วหน้าม้าเอ้ย สันดานสลิ่มสุดๆ ตัวเองทำได้ ปิดกรุงเทพ ยึดสถานที่ราชการทำได้หมดบอกไม่ผิด แต่พอคนอื่นเขาแค่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย เรียกร้องความถูกต้อง กลับมาบอกว่าเขาผิด ไอ้ระยำสลิ่มหนักแผ่นดินสุดๆ ดิ้นกันทำไมครับ เด็กก็เลียนแบบพวกคุณทั้งนั้นล่ะ คนอื่นทำบ้างบอกเลว ตัวเองทำบอกว่าดี กล่าวหาเด็กว่าเป็นเผด็จการ ผมละขำสุดๆกับแนวคิดสถุนมากๆ คำพูดพวกนี้มันคุ้นๆนะ คำพูดที่มันพูดมันมีแต่เสี้ยมสุดๆ ใส่ร้ายนักศึกษาเลวจริงๆ แก้วสรรเคยเป่านกหวีด ไอ้นี่ชอบเลียเท้า คุณหน้ามาครับ อย่ามาเสือกกับเด็กเลยครับ คนที่ออกมาขวางม็อบนักศึกษาคืออดีตม็อบนกหวีด แล้วม็อบนกหวีดปัจจุบันกลายร่างเป็นขี้ข้าเผด็จการไปแล้ว ลุงก็เคยเป่านกหวีดไม่ใช่หรือ หรือลุงกลับใจ หรือลุงจะกระโดดหนี แก้วหน้าม้าคนเห็นแก่ตัวเวลาตัวเองทำ เป่านกหวีดยังทำได้เลย ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสด และมติชนขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี